เคยเก็บบ้านด้วยเหรอ ไม่ใช่พี่รัฐเก็บเหรอ
ใช่
ใครเก็บบ้าน ไม่เชื่อหรอก
ไม่
ข้าวหอมไม่เคยเก็บบ้านหรอก มีแต่พี่รัฐเป็นคนทำความสะอาดบ้าน ถูกต้องไหม
ไม่เอาข้าวหอมทำแล้ว
ข้าวหอมไม่เคยทำหรอก มีแต่พี่รัฐทำ
เคยทำ
ไม่เคย
เคย
ไม่เคย
เคย
ไม่เคย
เคยไม่ทำมาหมดแล้วไม่เคยอ่ะ
ทำนิสัยไม่ดีน่าจะไปฟิวเจอร์นะ ไม่ให้ข้าวหอมไปด้วย น่าจะไปฟิวเจอร์นะ ไม่ให้ข้าวหอมไปด้วย ทำนิสัยไม่ดีเอง อดเลย เก็บของเข้าบ้านดีๆเลยนะ อ้าวไม่เข้าบ้านเหรอ ไม่เข้าบ้านเหรอหอม มีบ้านก็ไม่เข้าบ้านคนอะไรเนี่ย งอนอะไรอ่ะ แค่ตัวเองไม่ทำความสะอาดบ้านเนี่ยนะ
เอาบีบีทำไมจะบ้าสิทำไมไม่เชื่อบีบี
ใครเป็นคนทำความสะอาด
ข้าวหอมไง
ถามพี่รัฐสิ พี่รัฐใครทำความสะอาดบ้าน พี่รัฐอยู่แล้วแหละ ข้าวหอมไม่เคยทำ
เคย
ทำตอนไหน
ทำตอนแม่หมวยยังไม่มา
จริงเหรอ
จริง
ไม่เชื่อหรอก เชื่อก็ได้ เข้าบ้านแล้ว <laughs> เชื่อก็ได้ เชื่อก็ได้ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เข้าบ้านหรอ บี ถ้าน้ำไม่เชื่อบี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 ก็จะไม่เข้าบ้านหรอ อย่า เด็กดื้อ ทำไมข้าวหอมเป็นเด็กดื้ออะ
บีบีทำของเล่นแล้วก็บีบีทำอย่างเงี้ย
แล้วบีบีก็เก็บเหรอ
บีบีทำอย่างเงี้ยบีบีเลยเก็บเลยอ่ะ
อ๋อ ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
บีบีเป็นคนทำอ่ะ
ไปเปลี่ยนชุดให้พี่กับพี่รัฐเลยไป ไปเปลี่ยนชุด เปลี่ยนเป็นไหม ไปเปลี่ยนถอดเสื้อเองไหม ปลดปลดกระดุมออกเนี้ย ทีละเม็ดทีละเม็ดอ่ะ เปิดเป็นไหม
เป็น
ทำไม่เป็นหรอก งานนะปลดเม็ดแรกให้ก่อนวะ เอาอย่ามาเดี๋ยว เอาจะทำให้ก็ไม่ให้ทำ
ดูนะ
ไปทำให้ดูสิ เว้ย มันเก่งงี้น่ะ นู่นไปถอนให้พี่รัฐดูนู่นไป ไป ไปเลย ชิวชิว ไปเลยเด็กดื้อเด็กดื้อ ทำไมข้าวหอมน่ารักจังเลยอ่ะ